เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่อง Aey and Arm Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมเรามาอยู่กับ Bedwars the Series EP ที่ 5 แล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ครับผมสัปดาห์นี้นะครับ Elder Tree Kit เนี่ยมีการปล่อยออกมาให้เล่นฟรีกันนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Elder Tree กัน 4 คนนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะประกอบไปด้วยผมติวเตอร์ล็อกเก็ตแล้วก็สมาชิกคนใหม่ครับผมกัปตันครับผมนี่ครับผมอยู่ใกล้ๆนี้แหละนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับว่าจะโหดมันฮาแค่ไหนไปดูกันเลยครับเอาละครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือ Dong Simulator นะครับผมก็ที่ทุกคนรู้กันนะครับผม map นี้เนี่ยไม่ใช่ map ใหม่นะทุกคนมันคือ map เก่านะแต่ว่า random มากต้องแบบโอกาสน้อยมากถึงจะเจอนะทุกคนถือว่าเราโชคดีมากเลยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับได้เจอ map โหดอย่างนี้นะครับ โอเคผมตอนนี้เรามี 17 iron นะครับผมเราก็จะซื้อวูก่อนนะครับผมประมาณ 32 อันนะครับเสร็จแล้วเราก็เริ่มกันเตียงกันก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆเราก็จะไปเก็บ emerald กับ diamond นะครับ นี่ผมเราก็กันแบบ basic ครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็จะ วาง บล็อกกันไว้นะครับผมเผื่อเพื่อนๆเราเนี่ยเดินตกนะครับผมแบบเดินหนีศัตรูอยู่ดีๆครับผมตกไว้นี่ฮาเลยนะครับตอนนี้เราก็จะวางบล็อกต่อไปนะครับผมนี่ผมเป๊ะพอดีครับผมเดี๋ยวเราเดินไปหา สีเขียวๆตรงนู้นนะครับผมเขียวผมเดี๋ยวเราเช็คกันก่อนนะครับผม ว่าแถวนี้มีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ไม่มีเลยนะครับผมเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าเห็นไหมครับทุกคนตรงนู้นนะครับนี่ตรงนี้ก็มีครับ นี่คือความสามารถพิเศษของเขานะครับผม เวลาเรากดconsume นะครับเห็นไหมครับตัวเราจะใหญ่ขึ้นและเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมซึ่งขอบอกเลยว่า Roblox เนี่ยปล่อยออกมาทีเดียวนี่คนเล่นกันกระหน่ำมากเลยนะครับก็เลยอยากมาทำคอนเทนต์ให้ดูนะครับว่าถ้า Elder Tree เนี่ยเล่นกัน4คนในทีมหรือว่าเรียกกันว่าเล่นทั้งทีมเลยนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับโอเคผมตอนนี้เราก็จะเริ่มเดินทางไปเก็บเรื่องของตัว Orb ต่อนะครับผม โอเคผมทุกคนตอนนี้ครับผมเรามี Emerald พอที่จะซื้อดาบ diamond แล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเก็บสักหน่อยไปซื้อ Axe นะครับ นี่ครับผมเราซื้อ Wood Axe ก่อนนะครับผมเสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวผม กฎของตัว kit นี้นะครับผมก็คือไม่สามารถซื้อเกราะได้นะครับผมไม่ว่าคุณจะตัวแบบเล็กเท่าไหนนะครับผมถ้าเมื่อใช้ kit นี้นะครับผมเราก็ไม่สามารถใช้ได้เลยนะครับผมส่วนของการซื้อเก กราะนะครับนี่ครับผมเราเก็บ2หรือเปล่าครับผม double kill หรือเปล่าเรียบร้อยผม double kill ครับผมโอ้โหขอบอกเลยว่าตอนนี้นี่โหดมากเลยนะครับ เนี่ยผมตอนนี้มีคนเดินทางครับผมเราจะยีดลงไปเลยนะครับเนี่ยผมเห็นไหมครับเวลาเราตัวใหญ่เนี่ยเราก็จะโหดกว่าเดิมนะครับผมเสร็จแล้วตอนนี้เหมือนเรากำลังเริ่มบุกนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดการเขาเลยดีกว่านะครับเนี่ยผม รีบขุดให้ไวนะครับ เนี่ยผมเราก็ฟาดเลยครับตอนนี้พี่เบิ้ม3คนนะครับผมนี่ผมเรียบร้อยผมขุดต่อไม่รอแล้วนะครับนี่ผมขุดเลยครับตอนนี้หาเตียงไม่เจอนะครับขุดไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ขุดเดี๋ยวหาว่าเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนหาว่าไม่ช่วยนะครับเรียบร้อยผมตอนนี้โอ้โหเกือบตายนะครับ เดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราตายนะครับตอนนี้เรามี200 iron ไม่รู้ว่าเพื่อน จากสีเหลืองเนี่ยเขาเก็บมาได้ยังไงนะครับ งงเหมือนกันนะครับผม200 iron นี้ไม่ซื้อเกาะหรืออะไรเลยเหรอโอเคผมตอนนี้ผมเรามี11 diamond นะครับผมเราก็จะอัพตัวของทีม Generator 2นะครับผมกดอัพไปเลยครับผมเสร็จแล้วก็จะอัพ Break Speed Tier นะครับผมเพื่อที่จะอัปเกรดแล้วก็ไปขุดเตียงคนอื่นกันนะครับส่วนเรื่องของตัว Emerald กับ Iron เนี่ยผมจะซื้อบอลลูน1อันนะครับผมเสร็จแล้วก็ซื้อ Iron Axe นะครับผมจากนั้นผมก็จะซื้อตัว Stone Pickaxe นะครับผมเนี่ยผมเสร็จแล้วแล้วก็ซื้อ TNT 3 ลูกครับผม เกมนี้ต้อง manage เรื่องของ iron ดีๆนะครับผมทุกทรัพยากรเลยนะครับผมเพราะว่าในเกมนี้ครับผมทรัพยากรทุกชิ้นนะครับผมมีค่านะครับ เนี่ยผมตอนนี้เห็นไหมครับทุกคนสีฟ้านี่ off เราตรึมเลยนะครับผมแต่เราอย่าไปเสี่ยงนะทุกคนถ้าเราตายนะครับผมเราจะเสียเลือดไปครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยผมเดี๋ยวตอนนี้ผมจะยีดทุกอย่างเลยนะครับอ๋อไม่ถึงครับเดี๋ยวเรายีดไปเลยนะครับเพราะว่าศัตรูนี่กำลังจะมาแล้วแล้วเขาล่วงครับทุกคน สุดยอดจริงๆครับทุกคนโอ้เดี๋ยวตอนนี้ผมเริ่มบุกกับเพื่อนๆเลยนะครับเนี่ยผมเพราะว่า เขาก็มีเกาะน่ารักน่ารักอันนึงนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะจัดการเราได้หรือเปล่านะโอเคผมตอนนี้เขามี turret ครับผมเขามี turret ครับตอนนี้เรียบร้อยผมแตกหนึ่งครับเนี่ยผมตอนนี้ <laughs> ยิงยังไงก็ไม่โดนนะครับผมโอ้ เรานี่เป็น The Matrix เลยนะครับ เนี่ยผมตอนนี้เขาใช้ ปืนยิงเรานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ นะครับเกมนี้มีข้อเสียก็คือไม่สามารถใช้บอลลูนได้นะครับถ้าเราจะลอยไปบึ้มศัตรูนะครับผม โอเคผม ตอนนี้ มีเพื่อนคนหนึ่งครับผมกำลังจะไปพีชีพแล้วครับจังหวะนี้ เขาไปแล้วครับผม เดี๋ยวผมเราคุณซูมโซก่อนแล้วเราก็จัดการศัตรูครับนี่ครับผมโอ้เยอะมากครับทุกคนตอนนี้เรียบร้อยผมโอ้ตึมนะครับตอนนี้เดี๋ยวขุดเลยนะครับเนี่ยผมเราเริ่มขุดเลยนะครับอ๋อตอนนี้เขามาบุกรุกครับทุกคน แล้วเราใช้ TNT ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราขุดเลยนะทุกคนได้เตียงแล้วทุกคนมาครับผมตอนนี้จัดการรัวๆครับผมนี่ครับผมนี่ครับผมไปเลยไปเลยนี่ครับผมโอ้ตอนนี้นี่จัดการเหลือคนเดียวแล้วและเรียบร้อยครับผมจบเกมภายใน6นาทีนะครับผมเป็นไงครับผมโหดไหมครับผมเอาละครับก็จบสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่ให้จะ หรืออะไรเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมแล้วเจอกันใน EP ที่6ครับผมบ๊ายบาย